เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ใครเยี่ยวใส่ที่นอน
ใคร
ใครใครเยี่ยว
เยี่ยพลอย
เพิร์ดล้นหรอ
ไม่เป็นไรให้ลุงวิทย์ตาก
คิดถึงไหม
ลุงวิทย์ตากนะ ลุงวิทย์บอกลุงวิทย์ตากดิ ลุงวิทย์เอาไปตากนะ เดี๋ยวพลอยไปเปลี่ยนเพิร์ดก่อนนะ
โอเคไหม
โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคค่ะ
เอาบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายลุงวิทย์บ๊ายบาย
ยิ้มหวาน
<laughs> ยิ้มหรือยัง ยิ้มหรือยัง
ๆยิ้มหวานๆค่ะ
เปลี่ยนเพิร์ดดีกว่าเนาะ
Wait, wait. What? Wait.
อาไปใส่เสื้อก่อน
ท็อป ก้อย คำแคน ฟอส เจ๋ง แป้ง แม่ติ๋ม บอย เดอะซาวด์
ฮึบ
เอ๊ะ มี มี
จ้า
ช่วยด้วย ช่วยด้วยจ้า
เอ๊ะช่วยด้วย เอ๊ะตรงนี้จ้าตรงนี้ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยใครคะ
ช่วยใคร ล็อกไปแล้วจับไปแล้ว จับไปแล้วจับไปแล้ว
นี่ เยอะ
ตั้งแต่ ผู้นี่ที่นอนก่อน
อืม
นอนไหม
สะเดิดดู ไล่ให้ดู
เออ เอาเดียวน้อยไหลหัวผู้เดียวเฮ้ย
ไม่ไปไหน